วันนี้เสนอตอน เผาจริง เมื่อผู้นำทางจิตวิญญาณของประเทศเพื่อนบ้าน ได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนของตนเอง แบนสินค้าไทย หยุดใช้เงินบาท เหล่าประชาชนก็ขานรับกันอย่างล้นหลาม โดยจัดหาสินค้าไทยมาเผาโชว์ ช่างเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดจริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับไข่นุ้ยอีกครั้งนะครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ไข่นุ้ยเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินแถลงการณ์อันร้อนแรงของลุงฮุนวุ้นเส้น ที่ออกมาเรียกร้องให้กับชาวกัมพูชา แบนสินค้าไทย หยุดใช้เงินบาท เพื่อตอบโต้ประเด็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะความโกรธในกรณีที่ถูกนำรูปตัวเองไปเป็นเป้าในการยิงปืน และทันทีที่ผู้นำประกาศจุดไฟเติมเชื้อฟืน เรื่องการตอบโต้ประเทศไทยขึ้นมาเนี่ย ในโลกโซเชียลก็มีคนขานรับแบบออกหน้าออกตาสุดๆ นั่นก็คือเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ของชาวเขมรที่แห่กันทำคอนเทนต์ โดยเอาสิ่งของเครื่องใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของไทยไปเผาหรือเอาไปทิ้ง และที่เป็นไวรัลที่สุดในขณะนี้ น่าจะเป็นคลิปของอินฟลูเอนเซอร์สาวท่านหนึ่งที่มีผู้ติดตามประมาณ 5.3 ล้านคน ซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์คลิปเผาสินค้าสต็อกขนาดมหึมา หรือเปล่า โดยบอกว่าเป็นสินค้าไทย และแคปชั่นสุดปังว่า เผาแล้วพูดจริง ทำจริง ฉันน่ะรักเขมร โดยภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามีกล่องสินค้ากองอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งมีการขนมาจากรถบรรทุกจำนวน 3 คัน แล้วก็มีการจุดไฟเผาโชว์กลางแจ้ง โดยมีควันสีดำทะมึนพวยพุ่งออกมาแบบกระปิดกระปอย ซึ่งหลังจากโพสต์นี้โพสต์ไปเนี่ย ก็มียอดไลค์ทะลุหลักแสน แล้วก็มียอดแชร์เป็นหมื่นภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่โดนใจชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามก็มีการถกเถียงและก็มีการตั้งคำถามว่าสินค้าที่ถูกเผาไปเนี่ยมันเป็นสินค้าจริงหรือเปล่า เพราะว่าสินค้าของอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์เสริมความงาม พวกครีมหรือสกินแคร์ต่างๆ ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารเคมีเป็นจำนวนมาก เมื่อถูกเผาแล้วเนี่ยก็น่าจะมีควันขึ้นมากกว่านี้ อันนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นการเผาลังกระดาษธรรมดามากกว่า แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีคอมเมนต์อีกเป็นจำนวนมากที่ให้กำลังใจและชื่นชม โดยคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยไข่นุ้ยแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวสินค้าที่ถูกเอาไปเผาว่าเป็นสินค้าจริงหรือเปล่า และก็กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่ชื่นชม กลุ่มชาตินิยม และก็กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยเห็นด้วย โดยมองว่าเสียดายของอ่ะ แล้วก็เป็นเพียงแค่การตลาดเท่านั้นหรือเปล่า โดยไข่นุ้ยเนี่ยได้คัดความคิดเห็นที่น่าสนใจของกลุ่มต่างๆทั้ง 3 กลุ่มมานำเสนอให้เพื่อนๆรับฟังกันนะครับในวันนี้ โดยกลุ่มแรกนะครับ จะเป็นกลุ่มที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ โดยท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าจะเผาก็เผาให้หมดไปเลย อย่าเผาแค่นิดหน่อย แล้วก็ตัดจบไลฟ์วิดีโอ ผมเองไม่ค่อยเชื่อ กลัวว่าจะมีแค่ตอนเปิดกล้องที่เผาโชว์เท่านั้น แต่พอปิดกล้องก็ขนกลับขึ้นรถหมด และนี่คือข้อสังเกตของผมนะครับ ขอโทษถ้าอธิบายผิด หรือถ้ามีวิดีโอชัดๆว่าสินค้าไทยถูกเผาหมดจริงๆ ผมก็จะเชื่อ แต่ตอนนี้มันดูเหมือนกับการแสดงโชว์ให้ลูกค้าหรือแฟนคลับดูเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าของที่อยู่ในลังนั้นมันคืออะไร มันเป็นกระป๋องหรือเป็นอะไร เพราะตอนที่เผาจนไฟไหม้หมด ผมไม่เห็นมีของอะไรหล่นออกมาข้างนอกเลย แม้แต่ขวดเดียวหรือกระป๋องเดียวก็ไม่มี แบบนี้มันเป็นการเผาของจริงๆ หรือแค่เผากล่องเปล่าๆกันแน่ ผมก็แค่สงสัยเฉยๆนะครับ ถ้าคำถามของผมไปกระทบใครก็ขออภัย แต่ผมหวังว่าผมจะได้รับคำตอบ ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นที่ตอบกลับเพื่อเสริมความคิดเห็นที่แล้วนะครับ โดยกล่าวไว้ว่า อย่างที่พูดนั่นแหละ ทำไมไม่เอาของออกมาให้เห็นชัดๆก่อนที่จะเผา มันดูเหมือนเป็นการเผากระดาษทิ้งมากกว่าเป็นการเผาสินค้าจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ การเผาสินค้าอาจเป็นการแสดงออกถึงสิทธิและความตั้งใจ แต่ก็ทำให้หลายคนสงสัยว่านี่เป็นการแสดงเพื่อสร้างคอนเทนต์หรือการประท้วงจริงๆกันแน่ ผมอยากให้พี่แสดงให้ชัดๆไปเลยว่าสิ่งที่เผานั้นคืออะไร เพราะประชาชนอยากได้ความจริง ถ้าเป็นการเผากล่องเปล่าๆ มันก็คือการสร้างภาพเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เป็นความคิดเห็นที่อยู่ในกลุ่มสนับสนุน โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวไว้ว่า ขอชื่นชมและเคารพจากหัวใจจริงๆ ที่คุณพูดแล้วทำจริง ผมภูมิใจมากและก็ดีใจที่เห็นการกระทำเช่นนี้ เพราะมีหลายคนที่พูดแต่ปาก แต่ไม่กล้าทำจริงเหมือนคุณเลย พวกนั้นแค่หาทางขายต่อโดยไม่สนใจ ไม่เจ็บ ไม่จำ แต่คุณทำให้เราเห็นแล้วว่า คุณพูดจริง ทำจริง รักด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัว รักคุณมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ พี่สาวทำแบบนี้ดีมาก เป็นตัวอย่างที่ดี แม้จะเสียหายเยอะ แต่ก็เพื่อชาติสำคัญที่สุด ผมเสนอให้อีกนิดนะครับ คือเอาธงชาติไทยไปปักในกองสินค้า แล้วก็เผาพร้อมกันเลย จะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าคนเขมรอย่างเราไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะไม่มีสิ่งเหล่านี้ ประเทศกัมพูชาก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม เลือกนักสู้ตั้งแต่โบราณยังคงอยู่ พี่สาวกล้าทำแบบนี้ถือว่าดีมาก เป็นตัวอย่างที่ดี แม้จะต้องเสียเงิน แต่ก็ไม่ยอมให้พวกเสียมมาข่มเหงหรือปล้นแผ่นดินเราอีก ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมสงสัยจริงๆว่าทำยังไงถึงจะถูกใจคนทั้งหมด เก็บไว้ขายก็ผิด แจกให้คนอื่นใช้ก็ผิด เอามาเผาทิ้งก็ยังบอกว่าผิดอีก แล้วแบบนี้จะให้ทำยังไง ผมว่าเราควรจะชื่นชมความกล้าหาญของเธอมากกว่า เพราะเธอกล้าที่จะเสียสละเงินส่วนตัวเพื่อเผาสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เธอซื้อมา และที่สำคัญที่สุด เธอยังพยายามช่วยเหลือประชาชนและทหารอีกหลายคนด้วย ในฐานะผมที่เป็นคนเขมรคนหนึ่ง ผมขอชื่นชมและขอบคุณมากๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ จะเป็นความคิดเห็นที่อยู่ในกลุ่มของผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้นะครับ โดยได้กล่าวไว้ว่า เอามาแจกกันใช้ดีกว่านะครับพี่ พวกเราช่วยกันเลิกใช้ของเสียม เหตุผลก็เพราะพวกเราไม่อยากให้เงินกำไรกลับไปยังประเทศนี้อีก ดังนั้นการที่ประชาชนเราช่วยกันเลิกใช้ของเสียม โดยเอาไปเผาทิ้ง ผมว่ามันเสียเปล่า แจกให้คนใช้ดีกว่า เพราะการแจกให้คนใช้เนี่ยก็เท่ากับว่าไม่มีการเสียเงินเพิ่มเข้าเสียมอีก แถมยังได้บุญอีกด้วย คนที่เอาไปใช้ก็ไม่ผิดอะไร เพราะเขาไม่ได้เสียเงินให้เสียมอยู่แล้ว ขอบคุณมากครับพี่ ถ้าสินค้าหมดอายุแล้ว การเผาทิ้งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าสินค้ายังไม่หมดอายุ แล้วจ่ายเงินไปแล้ว ก็ควรเอามาแจกให้คนที่ไม่มีโอกาสซื้อดีกว่า มันไม่ควรถูกเผาทิ้ง เพราะว่าน่าเสียดาย เพราะว่าสิ่งที่ถูกต้องกว่าก็คือ การหยุดนำเข้าของจากไทยตั้งแต่ต้น แบบนั้นประชาชนจะพอใจมากกว่า ขอโทษถ้าผมแสดงความคิดเห็นผิดพลาดไป ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพี่เอาของพวกนี้ไปแจกจ่ายให้กับแฟนๆในประเทศใช้จนหมด แล้วหลังจากนั้นหยุดซื้อหยุดขายไปแบบนั้นจะไม่ดีกว่าหรอ การทำแบบนี้ดูเหมือนว่าเป็นการอยากจะเอาใจแฟนคลับมากกว่าการแก้ปัญหา ลองมองไปที่คนจนที่เก็บเงินแทบตายเพื่อซื้อของพี่ดูสิครับ แล้วพี่เอามันมาเผาทิ้ง มันเหมือนกับว่าเป็นการเอาเงินไปเผาทิ้งเปล่าๆ ถึงพวกเราจะตกลงกันว่าจะเลิกใช้ของเสียม แต่ของที่เหลือมันก็น่าจะเอามาใช้ให้หมดก่อน ไม่ใช่เอามาเผา ผมเป็นคนจน มองแล้วรู้สึกเสียดายจริงๆ ถ้าเกิดเอามาแจกให้พวกคนจนอย่างผมใช้ มันจะไม่ดีกว่าการเผาทิ้งหรอครับ จบแล้วนะครับ คอมเมนต์จากประเด็นการตอบโต้แบบเขมรเขมร เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการตอบโต้ของเขมรแบบนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ไข่นุ้ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย